คุณเขา คุณเขา ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย คุณเขา ตอนนี้เราอยู่ไหนกันน่ะ เขา อยู่หนองประจักษ์ครับ
เข้าไปเอาข้างในได้ไหมของคุณ มันมีอยู่ข้างใน
เอาสีชมพูละกัน
หนูเอาคันไหน
เราจะเอาคันนี้
คันนู้นมองไม่เห็นนะ ว่าพ่อขับไปไหนอ่ะ
เอาไง
เอาคันนี้ไหม
หลัง
หืม
เอาคันนี้ไหม
เนี่ย
นี่นะ
แวบ
ไปลักษณะนี้ เพราะว่าคุณแม่ต้องนั่งนี้อยู่แล้ว คุณแม่นั่งนี้คุณแม่ก็จะจับนี้ไปด้วยกับน้อง
ได้ไหมแบบนี้ได้ไหม
แต่คุณพี่นั่งตรงนี้นะครับ
แบบนี้ได้ไหม โอเคครับ
คุณพ่อก็ปั่นไปเลยครับทีนี้
โอเคไหมครับ
เราจะไปกันทั้งครอบครัวคันเดียวเลยครับ
ได้ไหมคะ น้องได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ไป ถ้างั้นไปกันเลย
เราขาข้างบนนะ
อันนี้ทำไมแตกอ่ะ
ของเด็ก
ทำไมมันแตก
มันเปราะบาง
บอกบาง
ไฮยาพี่ขุน ไปไหนกันนะ
ไปขี่จักรยานเที่ยว
ไปขี่จักรยานเที่ยว
แต่คุณว่าไม่ไหว
เป็นจักรยานซ้อนสาม แต่วันนี้เรา ซ้อนกี่คนลูก
3 คน
สี่คน
สี่คน
3 คน
สี่คนพ่อด้ว้ย
เอ ยป๊าป๊าระวัง
พ่อเป็นคนขับ
เดี๋ยวทางนี้หน่อยระวังไม่จะตก
เราปั่นจักรยานที่ไหนคะ หนองอะไร
น้องสิ
หนองบัวทอง
หนองประจักษ์
น้องประจักษ์
น้อง
ชอบไหมแบบนี้
เฮ้
ชอบ
ย
เว้ยจะตกอยู่แล้วอ่ะ
เกือบแล้ว
บอกเพื่อนๆสิ ไว้ว่างๆเรามาปั่นจักรยานกันนะ
ไปว่างๆเรามาปั่นจักรยานกันนะ
โอเค ว้าว วิวสวยด้วยนะ
มี
เราจะเห็นสะพาน
พระอาทิตย์กำลังจะ
ดอกไม้ด้วย
ตรงนู้น
ตกดิน
แล้วสวยด้วยอ่ะ
ชอบเปล่าพี่ขุน
ไม่เท่าไหร่แต่
ชอบเปล่า ฮะ
ชอบเมื่อที่มีคนปั่นให้แต่ตัวเองไม่ได้เลี้ยว
โอ้โห บรรยากาศดีมาก
ถ้าตัวเองไม่ได้เลี้ยวสบายดีจัง
หนูไม่ได้อยู่
สบายจังเลย ว้าว
หนูอยู่เฉยๆนี่
เอ้ ย
หนูอยู่เฉยๆ
ทำไมเมื่อไหร่จะซื้อจักรยาน
ให้หนูปั่นไปก่อนได้ไหม
ใช่
ว้าว น้องเพียงฟ้ามองอะไรคะ
มองรถอยู่ มองน้ำเที่ยว
เอาบอกเพื่อนๆซิหันไปมองตรงไหน
ป๊าป๊าเริ่มช้ายัง
หันไปมองตรงไหน ชี้บอกเพื่อนๆหน่อย โห
เราจะไปฝั่งนู้นกัน
ใช่แล้วเราจะปั่นรอบ หนองเลย
ตรงนี้น่าจะทางไปโรงเรียนน้องนะ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ทางไปโรงเรียนน้องไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
โห
อู้ฉลาม นั่นไง
ฉลาม
วงกลมตรงนั้นนะ
ฉลามน้ำเค็มหรือน้ำจืด
เอ้ย ตัวอะไรอ่ะ
แล้วหนูไม่ได้ลอยกระทงเหรอ
ปีนี้หนูได้ลอยกับพ่อกับแม่ด้วยนะ
แต่วันไหน
นี่เราจะได้ไปฝั่งนู้นแล้วก็จะได้ไปเล่นของเล่นตรงโน้น
ใช่แล้ว
เรา
จะไม่ใครเล่น
ไกล
ต้องขอ
ปลา
มาก
ไปไกล
ฉลามกินแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
มีน้ำมันตับปลาหรือเปล่
ปลามันชอบกินอาหารใช่ไหม
ปลาชอบกินอาหาร
า
อาหารที่เป็นคนใช่ไหมคะ
<laughs> คนชอบให้อาหารปลา อยู่ในที่สาธารณะ
ชอบมากเลยชอบมากเลย
เหรอ
อืม
ชอบสุดๆตรงนั้นคืออะไรอ่ะ
แล้วแต่
เว้ย
ใช่ตรงนั้น
ว้าว
ว้าว
ว้าป๊าป๊าเหนื่อยเหรอ เหนื่อยมากไหม
เมื่อจะตก
วนครั้งเดียวพอได้ไหม
รอบเดียวเองเหรอ
แม่ได้ขี่คันล้ออันใหญ่ๆนะขับเร็วมาก
ฮะ
โอ้ จะล้มอยู่แล้ว
ค่อยวิ่งเอา ขับไปจักรยานไปถึงนู่นแล้วก็ค่อยวิ่งเอา
วิ่งไปไหนครับ
วิ่งเล่นไหมข้างบนนะ
<laughs>
ไกลเหรอ
เฮ้ยพ่อ
ไกลมาก
พ่อหยุดทำไมแม่จะตกรถ
ขับยาก
หนูเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
พี่เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยที่ต้องทำให้พ่อด้วย
<laughs> มีการช่วยพ่อด้วย น้องล่ะช่วยอะไร
ตอน
เราปั่นไม่ได้เลยเนี่ย
พ่อขึ้นเนิน
น้องปั่นไม่ได้เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันไม่เยอะ
ขาน้องเหยียบข้างล่าง
ไป
ไม่ถึงที่ปั่น ให้แม่ปั่นให้เนาะ
ตอนนี้เดี๋ยวถ้าพ่อขึ้นเนินเดี๋ยวช่วยปั่น
โอเคถ้าพ่อชิ่งนอนแล้วแต่เดี๋ยวพี่ขุนจะช่วยพ่อปั่นนะครับ
ป๊าป๊าถ้าตอนไหนขึ้นเนินบอกขุนด้วยนะเดี๋ยวขุนช่วยเอง
เพราะว่าเดี๋ยวโทรศัพท์หล่นนะ
โอ้
เออ
ปวดตีนขุนก็ปวดก้นหมดแล้วแต่ขุนก็ยัง
ตกอยู่แล้ว
เสียกนั่ง
ดูอยู่แล้วเนี่ย
อ้วนกินแรงเพื่อน ดูสิ ดูขาสิ
ได้
ไอ้อ้วนกินแรงเพื่อน
ว้า ว
เดี๋ยวคนจะช่วยปั่นเมื่อพ่อขึ้นเนิน
ขึ้นเนินจะขึ้นไหมล่ะเนี่ย
นี่ก็จะขึ้นถ้าไม่ขึ้น
<laughs> ดูพี่ขุน
ถ้าไม่ขึ้นตั้งนาน
จะติดแล้วว่ะ
จะปั่น
พี่ขุนแอบอู้ เอาขาพักเฉยเลย
มันหักอะ
โอเค
ของเด็กค่ะ
ทำไมมัน
น้องมาทำอะไรตรงนี้
พัก
มาพักเหนื่อย
เดี๋ยวพักยังไง
พ่อบอกว่าให้พักก็พัก
ทำอะไรเนี่ย ปั่นจักรยาน
ใช่
น้องปั่นตอนนี้น้องกำลังปั่นน้องกำลังปั่น
3 คน ปั่นจักรยาน3 คน
ปั่นตรงนี้ค่ะ
นี้
แต่ว่าน้องนั่งเก้าอี้เด็ก
บื้นบื้น
<laughs> ใช่ไหม น้องไม่ได้ปั่นกับเพื่อนเลยใช่ไหม
ใช่
สบายกว่าเพื่อนเลยใช่ไหม
ใช่เจ
เมื่อไหร่จะไปอ่ะ
เหงื่อแตกแล้วยังเหนื่อย
ชอบไหม เหงื่อแตกแล้วยังไง
อยากกินน้ำ
จะกินน้ำเดี๋ยวเราไปกินน้ำกันดูพี่ขุน
ขับต้องไวขับไวจัง
ขุนระวังนะลูก
อยากไปอ่ะ
จะไปแล้วเหรอ โอเคไป
ถ้า ตอนออกมันจะเข้าเลยตรงนี้
ขณะนี้เวลา
7 นาฬิกา
17:38 น.
ประเทศไทย
เว้ยอันนั้นอะไรอ่
ประเทศไทยรวมในประชาไทย
นี่ใน ปั่นจักรยานเส้นปั่นจักรยานนะคะ
เป็นประชารัฐ
ใน อะไรนะหนอง
เมืองลงสิงห์
ในรอบหนองประจักษ์โอ
เมือง
ค่ะ
้สว่างมาก
หนูมาปัก
แล้วก็ ดูเหมือนจะปลอดภัย
ปลอดภัยตรงไหนเนี่ย
บรรยากาศดีมาก
ปลอดภัยตรงไหนไม่ปลอดภัย
โอ้ดอกไม้ ดอกไม้น่าดีเลย
โอ้ ดอกไม้ก็สวย
ว้าว
ว้าว
ว้า
ดอกเฟื่องฟ้า สีม่วง
สีม่วง
แล้วก็มีสีขาวด้วยตรงนู้น
ใช่
ขาว
นี่ไงผ่านไปแล้ว
นี่สีฟ้า
เฮ้
ว้า
ยช่ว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 ย เฮ้ยคุณเล่นเด็ก
เอ๊ะแต่ไหม
ถึงหน้าโรงพยาบาลแล้วนะคะ นี่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ครับ สวัสดีครับ
มีเต้นอาราบิกด้วยข้างหน้า
เป็นอะไร
แต่เราปั่นจักรยานครับผม
เราไม่ได้ไป
<laughs> พี่ขุนอู้อีกแล้ว <laughs>
ผมไม่ได้อู้นะครับ
แต่ผมไม่ปั่นครับ
แต่ผมจะปั่นตอนที่พ่อคุณเนินจะปั่นไป
โอเค นี่พื้นนะครับ
มั่งหมู
แต่ว่าพื้นเป็นลาย สวยมาก
เป็นอะไรอ่ะ ดูนกสิดูนก
เฮ้ยที่ตรงนั้นแม่มีหนาน้ำน่ะ
ดูนกดูค้างคาว
ใช่ ฝั่งนู้นเลย
ค้างคาว ดูค้างคาวดิค้างคาวบินอยู่นั่นน่ะ
ได้ไกลมา เอ้ยตลาดนี่นะตลาดนัด
มีตลาดนัดด้วยน้องเห็นตลาดนัดด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ไปนั่งต่อไปเลย
สวยอ่ะ
นี่ไง
อ๋อ อันนี้คือพิพิธภัณฑ์อุดรธานี
ตรงนี้
ผมเคยมาแล้ว
ผมเคยมาแล้ว
เคยมา
ข้างในมีอะไรบ้างครับ
มีปืนอะไรพวกนี้แล้วก็มี
มีไห เครื่องปั้นดินเผา มีไหม โอ
แล้วก็มี
้
แผนที่ที่เราอยู่ด้วย
อ๋อ เพื่อนๆว่างเพื่อนๆก็มาดูได้นะครับ ใช่ไหมลูก
ใช่แล้วแถมมันยังมีกระจกแล้วก็ยังมีบ้านเราด้วย
ว่าพื้นสวยยังเลยดอกไม้ตรงนั้นน่ะ
อ๋อ อ๋อ
มันสวยมาก
เราจะลงไปเล่นน้ำเลยเดี๋ยวเราจมแน่ๆ
อันนั้นคืออะไรอ่ะ ทำไมอยู่ข้างบนก้อนเมฆ
คุณไม่ตามแล้วค่ะ
ใช่ไหม อ๋อ ก้อนเมฆ
คนไม่ตามแล้วตามแล้วอยู่ในจอขาวค่ะ
นู่นก้อนเมฆอยู่บนเสาไฟ เห็นไหม
สีฟ้า โอ้เป็ดจากมาพอดี้เลยแต่ไม่ได้มาเขาขึ้นแล้ว
โอ สัญลักษณ์อุดรนะคะ เป็ดกับกาบ
ติดกับกับ
มีใครเห็นเป็ดกับกาบบ้าง
กับ กับกับ
มีใครเห็นเป็ดกับกาบบ้าง
หนูอยากเล่นอ่ะ
เนี่ยเขาขึ้นหมดแล้วนะ เขาขึ้นแล้ว
โหหนูอยากเล่นอ่ะ
เห็นไหม เขาเอาขึ้นหมดแล้วค่ะ
หนูตามหาตั้งนาน
<laughs> อันนี้เรือเป็ดนะคะ
หนูตามหาตั้งนานอ่ะแม่
โอเค อ้าวยืนตรง
ว่ายยืนไม่ได้ อะไร เป็นประชารัฐ ก็ต้องเคย
ทำดีๆ
พยายามลำได้ว่าทั้งวัน อยู่พลังมา จากสลัน ท่านว่าจำยังให้เอาอีก แต่อยาก สุดยังพอ จะเบลอ ให้ ให้
ไป คุณจะโซ่ตกคุณ
นี่แบบนี้
มีเพื่อนช่วยปั่นแล้ว
ก็คุณอยากไปอีกอ่ะ
ไหนเพื่อน
อยากไปอีกรอบนึงอ่ะ
ก็คุณก็ไปวิ่งเล่นอยู่ที่โรงงานแม่แล้วนะ
สวยจังเลยตอนกลางคืนสวยนะ
คุณอยาก
โอ๊ยทำไมมันอยู่ไกลเฉยอ่ะ
คุณก็ต้องมาหัดปั่นให้ได้ก่อนเข้าใจไหม ปั่น200ให้มันได้ก่อน
อุ้ยตรงนั้นก็ใช่
โอ้โห สบายไหมอ้วน ชอบเลยสิเนี่ย ชอบไหมเนี่ย โอ้โห แต่ละคน
แม่ไปอยากนั่งใช่ไหมแม่ไปนั่งตรงนู้นหนุน
โอเค
ไปแล้ว
ทำอะไรกันครับ
กำลังมากินนมร้อน ร้อนที่สุดในโลกอย่างกับไฟไหม้
โอเค เด็กๆกินน้ำไม่เย็น
เย็น
ไม่ใส่น้ำแข็ง
เย็นเลยเย็นแจ๊ดเลยอ่ะ
เอาพูดใหม่สิ ช็อกอะไรนะ
ช็อกโกแลต
อะไรนะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
บราว
พี่ขุนพูดสิ
บราว บราว
น้องพูดสิ
ช็อกโกแลต
ไหนวันนี้เราไปทำอะไรกันมา
ปั่นจักรยานแล้วก็ยานเก่ง
แบบไหนแบบไหน แบบนั่งกี่คน
นั่งสามคน
สาม
และก็มีอยู่คนหนึ่ง
น้อง
น้อง
ก่อนเติม
ปอเสริม สนุกไหมคะ
อนงตบมือให้เลย
ไปอีกไหมคะ
ค่ะ
ไปอีกไหมคะ
จะไปอีกรอบนึ
จะไปอีกรอบ
ยกเครดิตให้ป๊าป๊าไหมป๊าป๊าพาไป
ง
โอ้
โอเค
ยก
แล้วเอาจักรยานไปด้วย
ทางเราไม่ได้เติมน้ำตาลให้นะคะทางเราให้เติม
ว้าว
อันนี้อะไรเอ่ย
เอ้าไม่มีช็อกโกแลตของน้องเลย
นมร้อนของน้องค่ะ
แล้วช็อกโกแลตน้องล่ะ
น้องไม่เอา
ไม่ร้อน
ดูก่อนว่าของตัวเองคืออะไร
นมชมพู
โ
รูปภาพ
อ้
เอ้า
คุณเรากินพร้อมอันนู้น
ไม่มีหรอก
ของอันนู้นเหรอครับ
แต่เราพร้อมกินขนมปัง
โอ้ยมันดูดกันได้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวดมก่อน
นมชมพู ช้อนอันเล็กนิดนึง ร้อนค่ะร้อน
ไม่ร้อน
ร้อนนะคะ ร้อนนะคะ
มันไม่บีเลย ลงขึ้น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 ลง
นั่งลงค่ะ นั่งลง
ตอนนี้มันเหมือนมี
มีอะไรครับ
น้ำเปล่า
เหมือนปังปิ้ง
เอ้าทำไมไม่
ปิ้ง
ขนมปังปิ้งครับผม ปิ้ง
<laughs> พี่อ้วน <laughs> พี่อ้วน
เอาไม้เขี่ยเข้าไป
อ๋อ เลอะละ กินอะไรที่ไม่เลอะบ้างอะ
เมื่อกี้ไม่รู้แต่คำเยอะ ขนมปังปิ้งเข้าปากแล้วนะคะผมจนไหนถึง
คำใหญ่แค่ไหนก็จะเอาเข้า อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาปั่นจักรยาน
มาวิ่งเล่นค่ะ
ปั่นเสร็จหรือยัง
ปั่นเสร็จแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคร
แล้ว ไป ก่อนนะคัะ
บ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ส่งไลค์ด้วยนะคะ
แล้วก็กดกระดิ่ง
บ๊าย
บ๊ายบาย
บาย